สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับเราสองคนนะคะ
สวัสดีครับ
ที่ปรึกษาการขายบริษัทมิตซูสงวนพงษ์มอเตอร์จำกัดสาขาตลาดแคนะคะจีจี้นะคะ
ผมแบ็คครับ
วันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็อยู่ที่สถานวีรกรรมทุ่งสำลิดนะคะตำบลสำลิดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาของเรานี่เองนะคะ สถานที่นี้นะคะก็เป็นสถานที่เอาไว้ให้สำหรับพวกเรานะคะ ได้มาไหว้สักการะบูชาคุณย่าโมกับคุณย่าบุญเหลือกันนะคะ หากท่านใดนะคะไม่อยากที่จะต้องไปแออัดอยู่ในตัวเมืองโคราชนะคะ ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะคะค่ะจากสถานการณ์โควิดในช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างแย่เลยนะคะ เพราะว่ามียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกๆวันนะคะ บางท่านนะคะก็อาจจะกำลังมองหารถคู่ใจสำหรับเอาไปประกอบธุรกิจกันนะคะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็มีผลิตภัณฑ์ของ Mitsubishi นะคะ เป็นรถมิตซูไทรทันเมกะแคป ตัวเตี้ยหน้าหล่อตัวนี้มาแนะนำให้กับทุกท่านได้ทำความรู้จักกันในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอสอบถามน้องแบ็คนะคะว่าในส่วนของราคาของรถรุ่นนี้ค่ะ อยู่ที่เท่าไหร่คะน้องแบ็ค
รถรุ่นนี้นะครับราคาอยู่ที่ 644,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นสีขาวนะครับจะอยู่ที่ 637,000 บาท
ค่ะแล้วไม่ทราบว่ารถรุ่นนี้ของเราผลิตออกมาทั้งหมดกี่สีคะน้องแบ็ค
ทั้งหมด4สีนะครับ สีขาว สีดำ สีเทา และสีบรอนซ์เงินครับ
ค่ะยังไงนะคะ เดี๋ยวให้น้องแบ็คนะคะ พาทุกท่านนะคะ เดินดูภายนอกและภายในตัวรถ พร้อมกับออปชันต่างๆของตัวรถในรถรุ่นนี้กันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ได้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านหน้ารถรุ่นนี้นะครับ ออกแบบใหม่นะครับ แบบ Advanced Dynamic Shield นะครับ กระจังหน้าใหญ่ขึ้น ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ กระจังหน้ารุ่นนี้นะครับ จะเป็นสีเงินครับ ต่อมานะครับ ไฟหน้าครับ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้นะครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นโครเมียมครับ ปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้าครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED ให้ครับ และในส่วนของล้ออัลลอยนะครับ ขนาด 16 นิ้วครับ มาพร้อมกับยางอะไหล่ให้ครับ ขนาด 16 นิ้วเหมือนกันครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับผม ไฟท้ายนะครับ และไฟเบรกดวงที่3นะครับ เป็น LED ให้ครับ รุ่นนี้ครับผมมือเปิดประตูท้ายนะครับ เป็นโครเมียมให้ครับ มาพร้อมกับกันชนท้ายนะครับ ผมขนาดใหญ่แข็งแรงนะครับ ผมสามารถขึ้นลงได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ และในส่วนของกระบะท้ายนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ มีความสูงอยู่ที่ 475 มิลลิเมตรนะครับผมทำให้บรรจุของได้มากขึ้นนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมห้องโดยสารกันนะครับ ครับผมภายในห้องโดยสารนะครับ เบาะครับผมเป็นเบาะผ้าครับทูโทนนะครับสีเทาดำครับ และในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมสามารถปรับขึ้นลงสูงต่ำได้นะครับ และมีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้ครับ และในส่วนของเครื่องเสียงนะครับผมสามารถเล่นวิทยุ CD MP3 นะครับผมพร้อมช่องเสียบ USB นะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดครับ และในส่วนของคอนโซลกลางนะครับมีที่วางแก้วให้ 2 ที่นะครับพร้อมกล่องใส่สัมภาระนะครับตรงคอนโซลกลางครับ แล้วเรามาดูตรงกระจกหน้าต่างนะครับเป็นกระจกหน้าต่างไฟฟ้านะครับ สามารถปรับได้ที่ทั้งคนขับและทั้งคนนั่งนะครับ รวมๆภายในห้องโดยสารมีประมาณนี้ครับผม
ค่ะยังไงเดี๋ยวให้น้องแบ็คนะคะ ช่วยอธิบายในส่วนของระบบความปลอดภัยของรถรุ่นนี้ให้ทุกท่านได้ฟังกันนิดนึงนะคะ
ครับผมความปลอดภัยของรถรุ่นนี้นะครับประกอบไปด้วยครับถุงลมนิรภัยให้คู่หน้านะครับมาพร้อมกับเข็มขัดนิรภัยนะครับดึงกลับแบบอัตโนมัติครับ มาพร้อมกับ เบรกนะครับระบบเบรกแบบ ABS ให้ครับพร้อมระบบกระจายแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ EBD ครับ ระบบไฟกระพริบฉุกเฉินนะครับเมื่อเราเหยียบเบรกกระทันหันนั่นเอง ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกท่านก็คงได้ทำความรู้จักกับรถรุ่นนี้กันได้มากขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะทางบริษัทของเรานะคะ ก็มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจในรถรุ่นนี้นะคะ ก็คือมีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ให้กับลูกค้านะคะ ออกรถโดยที่ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อพวกเราได้ที่เบอร์ 044 917 043 ได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากท่านใดนะคะ อยากมาดูรถนะคะแล้วก็มาคุยรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถมาที่โชว์รูมของเราได้เลยนะคะ โชว์รูมของเราก็ตั้งอยู่ที่ตลาดแคนะคะ ตรงข้ามกับร้านขาหมูหินดาดค่ะ ชื่อบริษัทมิตซูสงวนพงษ์ มอเตอร์จำกัดนะคะ หรือมิตซูสงวนพงษ์ตลาดแคของเรานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็ต้องขอตัวไปไหว้คุณย่าโมกับคุณย่าบุญเหลือกันก่อนนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ